นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอกราบไหว้บูชา
ขอกราบไหว้บูชา
พุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์
พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์
นะคือพระกกุสันโธ
นะคือพระกกุสันโธ
โมพระโกนาคมโน
โมพระโกนาคมโน
พุทธพระพุทธกัสสปะ
พุทธพุทธกัสสปะ
ภาพระโคตมะ ยะพระศรีอริยะเมตไตร
ยะพระศรีอริยเมตไตร
พระพุทธไตรรัตนญาณ
พระพุทธไตรรัตนญาณ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ทรงมีพยานแก้วอันประเสริฐสามอย่าง
ทรงมีพยานแก้วอันประเสริฐสามอย่าง
คือหนึ่ง
คือหนึ่ง
ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณคือความรู้
ญาณคือความ
ที่ระลึกชาติได้
ที่ระลึกชาติได้
ไม่มีจำนวนจำกัด
ไม่มีจำนวนจำกัด
สอง
สอง
จุตูปปาตญาณ
จุตูปปาตญาณ
ญาณคือความรู้
ญาณคือความรู้
กรรมของสัตว์โลกทั้งหลาย
กรรมของสัตว์โลก
อันไม่มีประมาณ
อันไม่มีประมาณ
สาม
สาม
อาสวัคยญาณ
อาสวัคยญาณ
ญาณหรือความรู้
ญาณหรือความรู้
ที่ทำให้จิต
ที่ทำให้จิต
บริสุทธิ์แจ่มใส
บริสุทธิ์แจ่มใส
พุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ทรงมีบารมี
ทรงมีบารมี
สว่างดุจดังพระอาทิตย์
สว่างดุจดังพระอาทิตย์
เยือกเย็นดังดวงจันทร์
เยือกเย็นดังดวง
ด้วยการที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ด้วยการที่ข้าพระพุทธเจ้าก
ล่าวสัจวาจานี้
กล่าวสัจวาจานี้
ขอความสวัสดีมีชัย
ขอความสวัสดีมีชัย
ปรากฏบังเกิด
จงปรากฏบังเกิด
อันตรายทั้งหลาย
อันตรายทั้งหลาย
ที่ได้มาเบียดเบียนบีชา
อย่าได้มาเบียดเบียนบีชา
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ผู้อยู่ในแวดวง
ผู้อยู่ในแวดวง
แห่งพระรัตนตรัย
แห่งพระรัตนตรัย
มณีนพรัตน์
มณีนพรัตน์
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ทรงมีพุทธสมบัติ
ทรงมีพุทธสมบัติ
เป็นวิมานแก้วเก้าประการ
วิมานแก้วเก้าประการ
มีเพชร
มีเพชร
มีมณี
มีมณี
มรกต
มรกต
ทับทิม
ทับทิม
เป็นต้น
เป็นต้น
คือการที่พระพุทธเจ้า
คือการที่พระพุทธเจ้า
ทรงมีพระนวโลกุตตรธรรม
ทรงมีพระนวโลกุตตรธรรม
แสดงถึงมรรคสี่
แสดงถึงมรรคสี่
ผลสี่
ผลสี่
นิพพานหนึ่ง
นิพพานหนึ่ง
คืออสังวิสุโล
คืออสังวิสุโล
สะภุพะ
ปุสะภุพะ
ขอจงบังเกิดปรากฏ
ขอจงบังเกิดปรากฏ
เป็นฉัตรแก้ว
เป็นฉัตรแก้ว
ดังที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ดังที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อธิษฐานว่า
อธิษฐานว่า
ขอฉัตรนี้
ขอฉัตรนี้
จงเป็นมณีนพรัตน์
จงเป็นมณีนพรัตน์
มุ่งมั่นถวาย
มุ่งมั่นถวาย
พระบรมศาสดา
พระบรมศาสดา
ผู้ประเสริฐ
ผู้ประเสริฐ
ล้ำเลิศในแดนไตร
ล้ำเลิศในแดนไตร
โปรดบันดลบันดาลให้
โปรดบันดาลให้
พระจอมไทยธันวิกราชา
พระจอมไทยธรรมิกราชา
อีกทั้งอาณาประชาราษฎร์
ทั้งอาณาประชาราษฎร์
นิราชทุกข์ดับเข็ญ
นิราชทุกข์ดับเข็ญ
อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
ทิวาวาน
สุทธิวาวา
อาจิรติการ นั้นด้วยเถิด
นั้นด้วยเถิด
ศรีสหัสสะ
ศรีสหัสสะ
สุธรรมา
สุธรรมา
พระพุทธองค์
พระพุทธองค์
ทรงเนรมิตมือได้
ทรงเนรมิตมือได้
เป็นพันพันมือ
เป็นพันพันมือ
คือการที่พระพุทธเจ้า
คือการที่พระพุทธเจ้า
ทรงทรงแจกแจงแสดงธรรม
ทรงแจกแจงแสดงธรรม
ถึงแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์
แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์
มีพระสูตร
มีพระสูตร
พระวินัย
พระวินัย
และพระปรมัตถ์
และพระปรมัตถ์
พุทโธ
พุทโธ
ธัมโม
ธัมโม
สังโฆ
สังโฆ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
เป็นผู้รู้
เป็นผู้รู้
ตื่น
ผู้ตื่น
เบิกบาน
ผู้เบิกบาน
ทรงแจกแจงแสดงธรรม
ทรงแจกแจงแสดงธรรม
ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ท่านผู้ที่ได้ได้รับธรรม
ท่านผู้ได้รับ
ย่อมเป็นอริยบุคคล
ย่อมเป็นอริยบุคคล
เป็นพระสังโฆ
เป็นพระสังโฆ
เป็นเนื้อนาบุญของโลก
เป็นเนื้อนาบุญของโลก
ยะถาพุทโมนะ
ยะถาพุทโมนะ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์
พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์
ณ กาลบัดนี้
ณ กาลบัดนี้
และขอให้พระพุทธเจ้า
และขอให้พระพุทธเจ้า
ปางมหาจักรพรรดิ
ปางมหาจักรพรรดิ
ที่ปราบพญาชมพูบดี
ที่ปราบพญาชมพูบดี
มีฤทธานุภาพมาก
มีฤทธานุภาพมาก
ขอกายทิพย์ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอกายทิพย์ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
จงบังเกิดเป็นองค์มหาจักรพรรดิ
จงบังเกิดเป็นองค์มหาจักรพรรดิ
เฉกเช่น
เฉกเช่น
พระพุทธรูป
พระพุทธรูป
ที่วัดหน้าพระเมรุ
ที่วัดหน้าพระเมรุ
หรือพระแก้วมรกต ปางทรงเครื่อง
ปางทรงเครื่อง
วาละลุกัง
วาละลุกัง
สังวาตังวา
สังวาตังวา
จงปรากฏบังเกิด
จงปรากฏบังเกิด
ในกายทิพย์
ในกายทิพย์
ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ในกาลบัดนี้ด้วยเถิด
ณ กาลบัดนี้ด้วยเถิด
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชาพระพุทธเจ้า
ขอบูชาพระพุทธเจ้า
พระธรรม
พระธรรม
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
อัคคีทานัง
อัคคีทานัง
ด้วยแสงสว่างทั้งหลาย
ด้วยแสงสว่างทั้งหลาย
จากกายทิพย์
จากกายทิพย์
ของข้าพระพุทธเจ้า
ของข้าพระพุทธเจ้า
และแสงสว่างทั้งหลาย
และแสงสว่างทั้งหลาย
ที่ปรากฏในจักรวาล
ที่ปรากฏในจักรวาล
และในอนันตจักรวาลนี้
ว
วรังกันทัง
วรังกันทัง
ของหอมทั้งมวล
ของหอมทั้งมวล
บายสีทั้งหลาย
บายสีทั้งหลาย
เทพยดารักษ์ทั้งหลาย อนุโมทนา ขอบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ขอบูชาพระพุทธธรรมพระสงฆ์
พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชวันโต
มหาเตชวันโต
ขออานุภาพ
ขออานุภาพ
แห่งการบูชา
แห่งการบูชา
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ขอจงบังเกิดเป็นเดชานุภาพ
ขอจงบังเกิดเป็นเดชานุภาพ
ให้ชนะข้าศึกศัตรู
ให้ชนะข้าศึกศัตรู
และชนะกิเลส
และชนะกิเลส
จิตใจ
จิตใจ
ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
ขออานุภาพ
ขออานุภาพ
แห่งการบูชาพระธรรม
แห่งการบูชาพระธรรม
ขอให้จิตใจของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
จิตใจของข้าพระพุทธเจ้า
มีความสงบเยือกเย็น
จงมีความสงบเยือกเย็น
มีปัญญารู้แจ้งเห็นจริง
มีปัญญารู้แจ้งเห็นจริง
ในสัจธรรมทั้งหลาย
ในสัจธรรมทั้งหลาย
อันเป็นอนิจจัง ความไม่เที่ยง
ความไม่เที่ยง
ทุกขัง
ทุกขัง
คือความทุกข์
คือความทุกข์
อนัตตา
อนัตตา
คือพึ่งพาไม่ได้
พึ่งพาไม่ได้
มีแต่จิตใจเท่านั้น
มีแต่จิตใจเท่านั้น
ที่จะพึ่งพา
ที่จะพึ่งพา
ขอแสงสว่างที่ปรากฏในขณะนี้
ขอแสงสว่าง
จงปรากฏบังเกิด
จงปรากฏ
ในจิตของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ในจิตของข้าพระพุทธเจ้า
ด้วยบารมีแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ด้วยบารมี
ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิด สีวลี
สีวลี
จะมหาเถรัง
มหาเถรัง
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชาพระศิวลี
ขอบูชาพระศิวลี
เลิศทั้งลาภสักการะ เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ปัดอุปสรรคทั้งหลาย
ปัสสะ
จะได้มาเบียดเบียนบีทา
อย่าได้มาเบียดเบียน
อะหังวันทามิทูระโต
อะหังวันทามิทูระโต
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
สังเวชนียสถาน อันได้แก่ที่ประสูติ
อันได้แก่ที่ประสูติ
ที่ตรัสรู้ ที่แสดงธรรมจักร
ที่แสดงธรรม
และที่เสด็จดับขันธ์
และที่เสด็จดับ
ปรินิพพาน
ปรินิพพาน
และขอบูชา
และขอบูชา
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
ธาตุโย
ธาตุโย
ขอบูชา
ขอบูชา
พระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
และพระอรหันต์ทั้งหลาย
และพระอรหันต์ทั้งหลาย
ขอกราบไหว้บูชา
ขอกราบไหว้บูชา
ซึ่งรอยพระพุทธบาท
ซึ่งรอยพระพุทธบาท
อันปรากฏทั่วไป
อันปรากฏทั่วไป
ในชมพูทวีปแห่งนี้
ในชมพู
ด้วยการที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย กล่าวสัจวาจานี้ ขอความสวัสดีมีชัย
ขอความสวัสดีมีชัย
ปรากฏบังเกิด และขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งพระเกศาธาตุ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระมหาธาตุเจดีย์ทั้งหลาย อหังวันทามิสัพพโส สิ่งอันใดก็ตาม ที่เนื่องด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีพระพุทธรูป อันเป็นที่เคารพสักการะ อันได้แก่ พระแก้วมรกต พระพุทธชินราช พระพุทธชินสี พระพุทธสิหิงค์ ตลอดจนพระพุทธรูปทั้งหลาย อันปรากฏทั่วไป ในแดนดินชมพูทวีปนี้ และขอบูชา ซึ่งมหาธาตุเจดีย์ อันได้แก่พระมหาธาตุเจดีย์ ดอยสุเทพ พระธาตุจอมทอง พระธาตุนครศรีธรรมราช พระปฐมเจดีย์ เป็นต้น ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาด้วยเศียรละเก้า และขออ้างสัตยาธิสถาน ที่ข้าพุทธเจ้า ได้กระทำมาตั้งแต่อดีตชาติ ได้บำเพ็ญทาน รักษาศีล และและทำการภาวนา ขอจงบังเกิดเป็นแสงสว่างแห่งบุญ รวมกับแสงสว่างแห่งบุญ ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โพธิสัตว์ เทพยดารักษ์ทั้งหลาย พุทธ ธรรมะ สังฆะ ปูเชมิ ขอบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยเสียงละเก้า